ระยะกลางเรามองตรงนี้ว่ามันเป็น
ครับ
wave สามมานานแล้วที่เราคุยกันนะนะถ้าจบแล้วก็แปลว่าขึ้นห้าถ้าขึ้นห้ามันก็ไปหนึ่งแล้วก็ลงสองมันก็ลงลงก่อนก่อนที่จะขึ้นห้าต้องลงก่อน
อ่า ครับ
ก็ลงมาแถวประมาณถ้า
อ่า
bullish มากๆนะก็ลงมาแถวประมาณพันสองแต่ถ้ามันเป็นสามแล้วยังไม่สี่เป็น A B เพื่อจะรอ
ครับ
C ให้เป็นสี่ก็น่าจะเห็นแถวพันหนึ่งเพราะฉะนั้นผมได้พูดไว้นานแล้วว่าหัด
อืม
short จำได้ไหมฮะระยะกลางเรามองตรงนี้ว่ามันเป็น
ครับ
wave สามมานานแล้วที่เราคุยกันนะนะฮะ
ฮะฮะ
สามแล้วก็ลงสี่นะฮะ
ฮะ
ลงสี่แล้วก็กำลังจะขึ้นห้าหรืออะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
มันก็มีสองอย่างคือสามเนี่ยลงสี่จบแล้ว
ครับ
หรือสามเนี่ยลงมา A ขึ้น B เพื่อรอลงสี่
อืม
นะฮะเอาทั้งสองอย่างเลย ถ้าจบแล้วก็แปลว่าขึ้นห้าถ้าขึ้นห้ามันก็ไปหนึ่งแล้วก็ลงสองมันก็ลงลงก่อนก่อนที่จะขึ้นห้าต้องลงก่อน
อ่า ครับ
ก็ลงมาแถวประมาณถ้า
อ่า
bullish มากๆนะก็ลงมาแถวประมาณพันสองแต่ถ้ามันเป็นสามแล้วยังไม่สี่เป็น A B เพื่อจะรอ
ครับ
C ให้เป็นสี่ก็น่าจะเห็นแถวพันหนึ่ง
อืม มันจะ rebound ไปแถวแถวพันเจ็ดก่อนที่คุณลุง
ไอ้พันเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเราพูดกันมานานแล้วฮะว่าถ้าเบรกเนี่ยมันถึงจะมีกำลังมันก็ไม่เบรกสักทีเห็นไหมฮะ
เคยบอกว่ามา อ่า มันไม่เบรกสักทีใช่ครับ
เออ ก็แสดงว่าไม่มีกำลังนะไม่มีกำลังเพราะแนวโน้มนะฮะคือการที่มันจะลงมาแถวพันสองหรือพันหนึ่ง
อืม ฮะ
ถ้ามันจะขึ้นล่ะครับ ขึ้นทะลุเส้นนี้ขึ้นไปเลยล่ะ
อ่า
โอ้โหอันนั้นอันนั้นยากครับแต่ถ้าเป็นจริงๆเนี่ยหมายความต้องมีเรื่องใหญ่จริงๆเกิดขึ้น
ครับ
มันจะเป็น
อืม
super bullish บ้าเลือดไปเลย
อ่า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 
ซึ่งซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะตัดไอ้ possibility ไม่ได้
อืมอืม
probability มันน้อยมาก แต่ possibility มันมีเกือบจะเรียกว่าเป็นลักษณะของ
อืม ใช่ใช่
black swan เลยก็ได้ คิดว่าต้องเห็นพันหนึ่งพันสองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมได้พูดไว้นานแล้วว่าหัด
ครับ
short จำได้ไหมฮะ
ฮะ
หัด short พูดตั้งนานแล้ว หัด short เลิกเลิกเล่นเสร็จได้แล้ว ปีนี้นะฮะปีนี้แล้วต้นปีหน้า ปีหน้าทั้งปีเผลอๆนะฮะแล้วหัด short ระยะสั้นก็คิดว่าลงนะฮะคราวนี้ระยะสั้นมากๆเลยแบบสั้นแบบโอ้โห intraday เลยนะฮะก็ยังคิดว่าลงอยู่ดี วันนี้ก็ลงหูรูดเลยเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็เป็นจุดแดงจุดแรกปรากฏขึ้นแล้ว
อืม
เนี่ยเริ่มต้นเริ่มต้นอาการ bearish ตามทฤษฎี เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ถล่มลงนะครับ
ครับ
ไม่รอดนะครับ ไม่รอด
กลับมาระยะสั้นนิดหนึ่งนะครับคุณลุงคือคำว่าไม่รอดเนี่ยมันยังซิกแซกแถวนี้หรือว่ามันมันอาจจะม้วนเดียวหรือมันจะเป็นยังไงคือหลายคนเขากังวล
ถ้าถ้าเราเอา noise ออกนะฮะ เอาเฉพาะเทรนด์นะฮะ
ครับ
มันก็ลงม้วนเดียวจบเลย
โอ้
แต่ถ้าเราดูละเอียดมากๆ มี noise เข้ามานะฮะ มันก็เป็นไปได้ที่มันจะ rally ขึ้นไปหา action zone
ก็คือพูดง่ายๆคือคือพูดง่ายๆคุณลุงกำลังจะประมาณว่าถ้าถ้าเอา noise ออกเนี่ยมันอาจจะม้วนเดียวเลยแต่ถ้าเกิดไม่เอา noise ออกมันจะ rebound เล็กเล็กน้อยก่อนแล้วค่อย
rebound ขึ้นไปนิดหน่อยหนึ่งนะอาจอาจจะเห็นพันหกร้อยยี่สิบอะไรนะแต่อันนี้ต้องเล่นต้องเล่นสั้นนะฮะ
เออ ครับ
แยบแล้วถอยแยบแล้วถอย อย่าเล่นยาวนะฮะอย่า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 ทำสงครามระยะยาวนะฮะอันนี้ต้องระยะสั้นมากๆเลย
อ่า ฮะ ฮะ
พวกตีหัวเข้าบ้านเนี่ย เขาเรียก scalping แต่อันนี้ยากนะ
ครับ
scalping มันมันเทคนิคของพวกเซียนเขา
ครับ
โดยทั่วๆไปก็แนะนำว่าพอแล้วครับ พูดมาตั้งนานแล้วพอแล้ว
ครับ
ปีสองปีปีปีเนี้ยพอแล้วทั้งปีปีนี้และปีหน้านะฮะหัดเล่น short
อืม
พอมีสัญญาณอย่างนี้ก็ short ทิ้งเอาไว้ นะฮะอีกสักห้าหกเดือนมาดูเนี่ยกำไรเยอะแยะ
อ่า
เล่นเทรนด์ดีกว่าครับ เล่น noise เนี่ยยาก
ครับ
ถ้าเล่น noise เราเราต้องเปลี่ยนชาร์ตเนี่ยจาก
อ่า
day daily chart เนี่ยไปเป็นชาร์ตหนึ่งชั่วโมง อย่างเงี้ย
อ๋อให้มันให้มันเร็วขึ้นให้มันเร็วขึ้น
เห็นไหมฮะเป็นหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
นะ แล้วก็เล่นเหมือนที่แค่ที่จะเข้าไปหาเทรนด์แล้วลงหาเทรนด์แล้วลงเล่นกันอยู่แบบเนี้ย
ฮะ
พวกนี้จะไม่คุ้มอะฮะพอโดนค่าคอมมิชชั่นกินหมด